องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สามารถที่จะฉีดวัคซีนให้กับสุนัขนะครับ ซึ่งเป็นสุนัขจรจัดที่อยู่ในที่สาธารณะ เช่นวัด โรงเรียน สวนสาธารณะ เพื่อป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยสามารถกระทำได้หรือไม่ กรณีที่ไม่ได้มีการประกาศ ตาม มาตรา 17 แห่งพระราชบัญญัติโรคพิษสุนัขบ้า นะครับ ซึ่งเป็นการ ประกาศกำหนดเขตท้องที่กรณีการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ให้แก่สัตว์ควบคุมโดยที่ไม่ต้องเรียกเก็บค่าธรรมเนียมเนี่ยกรณีที่เขาไม่ได้มีการประกาศนะครับ อธิบดีไม่ได้ประกาศ เป็นสุนัขจรจัดที่อยู่ในสถานที่ต่างๆ ท้องถิ่นสามารถฉีดวัคซีนให้ได้หรือไม่ คำตอบก็คือสามารถฉีดวัคซีนให้ได้เลยนะครับ ถึงแม้จะไม่ได้มีการประกาศตามมาตรา 17 ก็ตามนะครับ ก็เป็นไปตามหนังสือกระทรวงมหาดไทยที่ว 0120 ลงวันที่ 12 มกราคม 2560 ในเรื่องแนวทางการดำเนินงานป้องกันและควบคุมโรคพิษสุนัขบ้า ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในข้อที่ 5 5.1 นะครับ การฉีดวัคซีนเนี่ย กรณีที่สัตว์เป็นสัตว์จรจัด หรือสัตว์ที่อยู่ในสถานที่สาธารณะ เช่น วัด โรงเรียน สวนสาธารณะ ท้องถิ่นสามารถดำเนินการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าได้นะครับ ถึงแม้จะไม่ได้มีประกาศก็ตามนะครับ